อ่าสวัสดีครับ มาดูกันต่อนะครับนี่คลิปนี้เราก็จะรีวิวนะครับ แวนการ์ดภาค D นะครับ เอส ดี ศูนย์ สาม อ่ากล่องละ เก้าสิบเก้า บาทนะครับย้ำนะครับว่ากล่องเดียวเล่นได้เลย full เลยนะครับผมอ่า เอส ดี ศูนย์ สาม นะครับ แล้วก็มีเพื่อนพ้องออกมาในวันเดียวกันด้วยนะครับ ตั้งแต่นี่ เอส ดี ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็ Empire เอส ดี ศูนย์ สอง ของ Dark State สลับดอกอีกแล้ว นี่ ศูนย์ สี่ ศูนย์ สี่ สโตเคียนะครับ แล้วก็ศูนย์ ห้า เป็นบันเกตนะครับ ออกมาวันเดียวห้า ห้าแบบเลยนะครับอ่าวันนี้เราคลิปนี้เราก็จะรีวิวตัวนี้อ้าวเดี๋ยวก่อนขอโทษทีเกือบลืมแนะนำนะครับ playmat นะครับ ออกมาใหม่ด้วยนะครับ มีสามลายนะครับของ Dragon Empire นะครับ ออกมาใหม่นะครับแผ่นหนาสีสันสวยงามพิมพ์คมชัด แล้วก็นี่นะครับเป็นประกายเลยนะครับ นี่เนื้อสวยมาก นี่เป็น Dragon Empire ต่อไปนี่ของ Dark State นะครับ เข้มๆเท่ๆนะครับ ใครชอบนะครับ จัดได้เลยนะครับ แผ่นละสามร้อยนะครับ playmat นะครับ ราคาเดิมนะครับ เพิ่มเติมคูคุณภาพดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด นี่แล้วก็สุดท้ายนี่ครับ ของ เคเทอร์ แซงทัวรี่ สวยงามมาก โดย playmat นี่รุ่นใหม่มีกล่องด้วยนะครับ บอกไว้ก่อนนี่ใช้เก็บรักษาได้เป็นอย่างดีเยี่ยมเลยอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเสียนาฬิกาเรามารีวิวกันเลยดีกว่าว่าในกล่องนี้เป็นอย่างไรมีอะไรกันบ้างครับสำหรับเคเทอร์ลุยเลย เคเทอร์แซงทัวรี่นี่เลย ตัวแรกครับ ยอดราชันบาสติออนนะครับ ตัวเกรดสามตัวหลักของเรานะครับ skill บอกว่าใน turn คุณ unit เกรดสามทั้งหมดของคุณได้รับ power บวก สองพัน แล้วก็ skill auto vanguard ครับ once per turn เมื่อจบการต่อสู้ที่คุณได้เช็คพบเกรดสามนะครับ ทิ้งการ์ดจากมือหนึ่งใบ เลือก rear guard ของคุณหนึ่งใบ stand unit นั้น และ unit นั้นได้รับ power บวกหนึ่งหมื่นจนจบ turn อ่าแน่นอนครับ ตัวหลักให้มาสี่ครับ เป็นฟอยล์เป็นตัวหน้ากล่องหนึ่งใบ ต่อไปครับใน ride line เป็นเกรดสองอัศวินแห่งหอกสวรรค์ลุกส์เมื่ออยู่นี้ถูกเลยครับโดยยอดราชันบัสติออน แสดงการ์ดเกรดสามจากบนมือคุณสามใบจั่วหนึ่งใบ แสดงเกรดสามเฮ้ยแรงเกรดสามมาเนี่ยตัวเนี้ย แล้วก็คอนเลคอน rear guard นะครับ ใน turn คุณถ้ามี unit เกรดสามเป็นจำนวนสามใบหรือมากกว่า unit นี้ได้รับความสามารถ boost และ power บวกห้าพันโอ้ boost ได้ นี่มี power ด้วย
ส่งสำเร็จไปสองชิ้นแล้ว
ต่อไปใน ride line นะครับ เกรดหนึ่งครับอัศวินแห่งดาบสวรรค์ฟอร์สเมื่อถูก ride ทับโดยอัศวินแห่งหอกสวรรค์ลุกส์แสดงการ์ดเกรดสามจากบนมือคุณสองใบนะครับ แสดงการ์ดหนึ่งใบบนสุดจากกองการ์ดคุณถ้าเป็น unit การ์ดเขาการ์ดใบนั้นลงช่อง rear guard ถ้าไม่ใช่ส่งใบนั้นลง drop zone แล้วก็ skill
มีอยู่ชิ้นนึงซ่อนอยู่ ใช่ปะ
active rear guard once per turn นะครับ counter blast หนึ่ง
แล้วเราไปทำศูนย์น่ะ
เลือกแวนการ์ดเกรดสามของคุณหนึ่งใบ unit นั้นรับ power บวกห้าพันจนจบ turn อ่าหลายๆให้มาสี่ใบ เอ้ย เดี๋ยวเกรดศูนย์ อ่า ต่อไปเป็นเกรดศูนย์นะครับ อัศวินธนูสวรรค์เบส อ่า ก็เมื่อถูกแล้วครับ ถ้าเริ่มหลังได้จั่วหนึ่ง อ่า ลายๆผ่านไปแล้ว ต่อไปเป็น unit ตัวอื่นในกล่อง นี่ เกรดสามต่อไปนะครับ ให้มาสี่ใบตัวนี้ แม้ว่าแห่งความรุนแรงรามาน่าเมื่อโจมตี counter blast หนึ่ง อยู่นี้ได้รับ power
ชอบอยู่ด้วยเรา
บวก ห้าพัน จนจบการต่อสู้นะครับ จบการต่อสู้นะ แล้วต่อไป อ่า เกรดสามอีกแล้ว โอ้ ให้เกรดสามมาเยอะมากเลยนะครับ อัศวินแห่งขวานรับลุก นำอยู่นี้เข้าสู่ soul เป็น skill active ช่อง rear guard เลือก rear guard เกรดสามของคุณหนึ่งใบอยู่นั้นบวกหนึ่งหมื่นจนจบ turn ต่อไป เป็นเกรดหนึ่งนะครับ ตัวนี้ให้มาสามใบครับ ผู้ยิงธนูเงาลิซาน่านะเป็นวานิลาเป็น skill นะครับ
นี่พิเศษเหรอนี่วิวอยู่ข้างบนอ่ะ
ต่อไปเป็นเกรดหนึ่ง
ขอนี้ไม่ฟรีวิว
แพลตินัมวูฟนะครับ soul blast สองอย่างนี้บวกห้าพันจนจบ turn
ขอนี้ไม่ฟรีพิเศษเหรอเนี่ย ไม่ต้องเดินมา อยู่ข้างบนอ่ะจะเดินเลยนะ
ต่อไปครับเป็น พี จี นะครับนางฟ้าช่วยชีวิต
ราคาเท่าไหร่
พี จี ก็คือมีความสามารถพิทักษ์คือใส่ได้ไม่เกินสี่ใส่ได้ไม่เกินสี่ใบ
ก็มีสองราคาหรือว่าไง
แล้วก็เมื่ออยู่นี้เข้าสู่ช่อง guardian ทิ้งมือหนึ่งใบจะเลือก
ดูเปิดดู
unit ของคุณ unit นั้นจะไม่ถูกฮิตจนจบการต่อสู้นั้น
เป็นหนึ่ง
อ่า พี จี ให้มาสี่ใบ ต่อไปเป็น Over Trigger นะครับ เป็น Elemental นะครับ อ่า ตัวนี้ก็บอกใส่ได้หนึ่งใบ เพียงหนึ่งใบเท่านั้นในกล่องการ์ดนะครับ เมื่อออกผล นำออกจากเกม จั่วหนึ่งแล้วก็เลือก unit หนึ่งใบบวกหนึ่งร้อยล้าน แล้วก็ถ้าออกผลจากการได้เช็คนะครับ จะได้รับความสามารถเพิ่มเติมก็คือเลือก unit ของคุณหนึ่งใบบวกหนึ่งร้อยล้านนะครับ อ่าได้ใบหนึ่งเลย
ถามว่าเท่าไหร่เราขายเท่าไหร่
ต่อไปก็เป็น
เรา
Critical Trigger
พิเศษอีกเราอะขายเท่าไหร่เรารู้อยู่แล้ว
อ่า Critical พลังหมื่นให้มาสี่ใบ ตอนเช็คบวกพลังหมื่นหนึ่งบวกหนึ่งคีต่อไปเป็น Draw Trigger นะครับ Draw Trigger ให้มาสี่ใบ
ไม่ไหมมันไม่ได้โหจะขายได้ไงขนาด
Front Trigger สามใบนะครับ
แบบนี้
แล้วก็ Heal Trigger สี่ใบ
ก่อนนี้ไม่ฟรีเนี่ยนะ
ก็นี้ครับ ต่อไปนะครับ นี่เลยเป็นออเดอร์นะครับ ออเดอร์เป็นเกรดสามนะครับ ช่วงเวลาแห่งทันสวรรค์ได้มาถึงแล้ว counter blast สองเพื่อเล่นการ์ดใบนี้
มันต้องบวกสิบเปอร์เซ็นต์ดิ
จั่วสองใบ
สองร้อย
เลือก unit หนึ่งใบ unit นั้นได้รับ power บวกห้าพันจนจบ turn อ่า
ไอ้บอลทำอะไรอยู่วะเขาบอกให้ ทำคลิปอืม พูดแล้วตื้อชิบหายเลยสั่งให้ทำคลิปเสือกให้อัดคลิป อืม
แล้วก็ในกล่องนี้ก็จะให้แผ่นรองเล่นกระดาษมานะครับ แล้วก็ด้านหลังเป็นคู่มือเช่นเดิมนะครับผม แล้วก็สุ่มหลังกล่องจะมีหกแบบ เป็นคิฟอย ฮิลฟอย
คนลึกไขปริศนาลับ พิมพ์สองแล้วนะครับซ่อมรอบนี้ครับ
ไอออเดอร์ฟอยนะครับ รับลูกฟอยแล้วก็ตัวที่ไม่มีในกล่องสองตัวนะครับนี่ตัวแรกเป็นเกรดสาม
นี่ บอกมาสามสิบสองเล่มหรือสามสามนี่แหละ
Active rear guard once per turn นะครับถ้ามี unit เกรดสามจำนวนสามใบหรือมากกว่า
ว่าสามสามดิ
counter blast หนึ่ง unit นี้บวกห้าพันจนจบ turn ถ้าเคยทำการ Persona Ride ใน turn นี้จั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็ ใบเป็นเกรดสองนะครับ โกกาออน
คนลึกไขปริศนาลับ
เมื่อ unit นี้ลงสนามช่อง
มีนะครับพ่อบ้านนะครับ
rear guard นะครับ soul blast หนึ่ง
พ่อบ้านเมียเผลอไม่ใช่ไม่ใช่
call การ์ดเกรดหนึ่งจากบนมือคนหนึ่งใบลงช่อง rear guard
ครับนี่เป็นรอบพิมพ์ใหม่นะครับ
และ unit นี้ unit ที่ถูก call ด้วยค่า cost ของคำสั่งนี้รับ
นี่
power บวกห้าพันจบ turn อ่าก็จบไปแล้ว
ออกมากี่เล่มครับพิมพ์ใหม่เนี่ย
นะครับ เอส ดี ศูนย์ สาม ครับจบไปแล้วครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราไปต่อที่ เอส ดี ศูนย์ สี่ นะครับ อ่า ฝากไว้ด้วยนะครับ เอส ดี ศูนย์ สาม แล้วเจอกัน
นี่รอบพิมพ์ใหม่นะครับ
เอสดีศูนย์สี่ครับบ๊ายบาย
พิมพ์ถึงเล่ม